เตรียมพบกับ New Toyota SUV ที่จะเปลี่ยนทุกการเดินทางของคุณ 9 กรกฎาคมนี้
สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Corolla Cross ลูกผสมอย่าง ก่อนเข้าสู่เนื้อหากัน อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้ากดติดตามแล้วก็ไปชมคลิปกันได้เลย เป็นการถกเถียงกันครั้งใหญ่ในโลกออนไลน์ ที่ Corolla Cross จะมีการเปิดตัวเมื่อไหร่ หรือจะมีการเข้าไทยตอนไหน ผมบอกก่อนเลยว่ามีการเปิดตัวที่ไทยเมื่อวันพรุ่งนี้นะครับ หรือวันที่ 9 กรกฎาคมนะครับ แต่ในวันนี้นั้นผมจะมาดูสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อให้กับทุกคนนะครับ ว่าจะมีมาแบบไหน ขุมพลังแบบใด เรามาดูกันครับ เปิดมาที่ขนาดมิติของตัวถังที่คาดว่าจะเป็นความยาว 4,460 มิลลิเมตร กว้าง 1,825 มิลลิเมตร และสูงจะอยู่ที่ 1,620 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,640 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดถึงพื้น 161 ถึง 180 มิลลิเมตร เครื่องยนต์จะคล้าย TOYOTA CHR ได้แก่เบนซิน 1.8 ลิตร 140 แรงม้า และเป็นเครื่องยนต์เบนซินไฮบริด 1.8 ลิตร ให้กำลังรวมถึง 122 แรงม้า เกียร์อัตโนมัติ eCVT ราคาคาดว่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 950,000 ถึง 1,200,000 บาท ไม่เกินนี้นะครับ มีให้เลือกทั้ง 4 รุ่น เป็นขุมพลังเบนซินและไฮบริด นอกจากนี้ยังไม่มีข่าวสารและรายละเอียดใดๆนะครับ ส่วนรายละเอียดจริงๆ ก็ต้องรอวันพรุ่งนี้นะครับ ถ้ามีการอัปเดตอย่างไร ผมจะนำเสนอและอัปเดตข่าวสารให้ท่านผู้ชมได้รู้กันนะครับ สิ่งสุดท้ายที่ควรจะได้รู้นั้นเป็นอันดับแรก คุณต้องมีเงินดาวน์และเครดิตที่ดี ไม่ติดแบ็คลิสต์จัดไฟแนนซ์ผ่าน หรือมีเงินสดก็ซื้อสดไปเลยนะครับ